ครับวันนี้ผมมาผึ้งครับผมบนนี่ครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมเอา เนี่ยรัง ครับทั้งหมดมาอยู่5รังครับผม ก็ไม่รู้จะได้เอาหมดทุกรังไหมสูงมีแต่รังสูงๆครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ดูทีนึงครับ ได้แล้ว2รังครับผมนี่ครับ แต่น้ำหวานไม่ค่อยมีครับผม ก็โอเคอยู่ครับ ก็มี นี่ครับน้ำหวาน รังนี้ก็ นิดหน่อยครับผม ได้แล้ว2รังครับ เหลืออีก3รังครับผม รังผึ้งนะครับ ได้แล้ว2นี่ครับผม ตอนเอาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าขึ้นที่สูง ผมต้องเอาบันไดขึ้นเอา นี่ครับ สูงนู้น ก็ไม่มีมือกล้องนะครับ เดี๋ยว2รังนี้เก็บไว้ก่อน ครับผมไปดู รังที่2รังที่3ครับ รังที่3รังที่4รังที่5ครับผม ไปดูกันครับผึ้งหน้านี้ไม่ค่อยมีน้ำหวานนะครับผม จะล้างแล้วครับ ครับเดี๋ยวอีก3รังครับผม ไปดูกันครับ นี่ครับได้อีกรังครับผม รังผึ้งครับ นี่ครับ รังนี้รังไม่ใหญ่แต่น้ำหวานโอเคอยู่ครับ ครับผม ถ่ายหน่อย ถ่ายหน่อย ครับผม
ใช่ไหม
ครับ เด็กๆห้ามดูแลห้าม
คนเล่นเลย
เลียนแบบนะครับผมเพราะว่า
อันตราย
อันตรายครับผม คลิปนี้ก็ดูได้ครับ ผู้ใหญ่ดูกับผู้ใหญ่นะครับผม เด็กก็ดูได้นะครับ ครับผม นี่ครับผม รังไม่ใหญ่ครับแต่น้ำหวานนิดเดียวครับ ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ครับผม สุดยอดเลย นี่ครับผม
โอเค
ครับผม1รัง รังที่3ครับผมเหลืออีก2รัง ก็ไม่รู้จะเอาถึงหรือเปล่าครับอยู่ต้น ครับผมติดตามดูครับ ครับผึ้งรังนี้รังใหญ่ครับ น้ำหวานก็พอใช้ได้ครับผม บอกลัวครับผม น้ำหวานไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ รังใหญ่อยู่ครับวันนี้รังนี้ ครับผม เด็กก็ดูกับผู้ใหญ่นะครับ ห้ามเลียนแบบครับ ครับรังนี้ อะไรวะ นี่ครับเยี่ยมเลยครับ ดูอีกรังนะครับตรงนี้ เยี่ยมเลยครับ โอเคครับ ครับอีกรังนึงครับ
รังที่ห้า
พอรังนี้สวยอยู่ครับ แต่น้ำหวานไม่มีครับผม รังนี้ก็โอเคอยู่ครับ รังที่ห้าครับผม น้ำหวาน ไม่มีเลยครับ ผึ้งเดือนนี้น้ำหวานไม่มีเลยครับ นี่ครับผม เยี่ยมครับผมมันหวานครับผม สุดยอด ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับคลิปนี้ ผม ก่อนจากกันก็ขอ กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
แชร์
ครับห้ารังผึ้ง น้ำหวานไม่ค่อยมีครับ เดี๋ยวผม
เจี๊ยบที่เขาทิ้งบ้านยายแต๋วแล้วก็ทิ้ง
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ได้5 รังผึ้ง
ตัดทิ้งแล้วไม่รู้ว่า
ครับผมขอขอบคุณมากครับผม
เองจะมาแล้วจะเก็บไว้ให้เราอู้ยเยอะแยะเก็บพักเดียวก็
ตอนเอาไม่ได้ถ่ายนะครับผม